รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับกลับพบกับผมท็อปณัฐเศรษฐ์กับรายการ The IDOL คนบันดาลใจ วันนี้นะครับผมมีนัดกับสาวสวยคนหนึ่งซึ่งผมเชื่อว่าเป็นขวัญใจของใครหลาย ๆ คน โดยเฉพาะสาวกไอทีทั้งหลาย เธอคนนี้นะครับจะรู้เรื่องราวของ gadget และเทคโนโลยีก่อนใครเลยนะครับ ผมกำลังพูดถึงซีฉัตรปวีณ์ ตรีชัชวาลวงศ์และวันนี้มาติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจกับเธอคนนี้เลยครับ สนับสนุนโดยสายการบินแอร์เอเชียทอสฝ่าวิกฤตน้ำท่วม
พอแบบเข้าไปสู่วงการเรื่อยๆนะมีคนแบบพูดหลายอย่างมากชอบมาพูดว่าถ้าคุณไม่ถ่ายเซ็กซี่นะคุณไม่ดังหรอกพี่พูดงี้เลยนะ
อืม
ซีปักหมุดไว้หมุดแรกของซีก็คือซีบอกว่าซีจะเป็นผู้หญิงที่อยู่ในสายไอทีที่เป็นที่รู้จักให้ได้
ครับ
มีงานหลายงานที่เงินเยอะ
อืม
มีงานหลายงานที่รู้ว่าถ้าทำแล้วจะมีชื่อเสียงขึ้นมาปุ๊บปั๊บเลยเราก็ยังไม่ได้ทำเพราะเรารู้สึกว่าตรงนี้ฉันอยู่ตรงนี้
อืม ดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ท็อป
ปกติในแขกรับเชิญผมเนี่ยเวลามานั่งพูดคุยกันนะฮะ ก็จะพูดคุยกันปกติ
ค่ะ
โดยที่ไม่ต้องมี
อ่า อันนี้ไม่ต้องใช่ไหมอันนี้เก็บ
iPad iPhone หรือของเล่นต่างๆของ
ไอเต็มไปหมด
i ทั้งหลาย หรือว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ปกตินี่ติดขนาดนี้เลยป่ะครับ
ค่ะ ติดมากอะค่ะรู้สึกว่าตัวเองแบบบางทีติดมากเกินไปด้วยซ้ำ
โดยส่วนตัวรู้สึกว่าชื่อที่เขาเรียกว่าเจ้าหญิงแห่งวงการไอทีเนี่ยภูมิใจชื่อนี้ไหมครับ
โอ้ภูมิใจมากเลยอะค่ะคือก่อนหน้าที่จะมาแบบทำอยู่ในสายไอทีจริงๆอะช่วงนั้นที่มีโอกาสได้ทำงานร่วมกับพี่จอห์นโนโว
อืม
เราก็รู้สึกว่าคือซีจบด้านข่าวใช่ป่ะคะซีรู้สึกว่าซีอยากจะแบบเป็น
ครับ
specialist สักทางหนึ่งพี่จอห์นก็เคยพูดว่าจริงซีไม่ใช่คนแรก
อืม
สิ่งสำคัญคือเราไม่ได้เป็นคนแรกแต่ว่าเป็นคนที่เอาจริงเอาจังมาก
แล้วสำหรับตัวซีเองล่ะครับ แรงบันดาลใจของเราเนี่ยเกิดขึ้นจากที่ไหน
คือตอนเด็กๆเนี่ยตอนนั้นเราก็แค่รู้ว่าเราอยากเข้านิเทศจุฬาคือซีก็จะมุ่งเลยนะว่าถ้าฉันจะเข้าฉันต้องเข้าให้ได้ ก็อ่านหนังสือแบบ non stop
อืม
ต้องอ่านให้จบต้องทำแบบฝึกหัดให้ครบอะไรอย่างเงี้ยคือต้องเอ็นให้ติด
ครับ
พอติดปั๊บเราก็ยังไม่รู้อีกว่านิเทศจุฬาจะเรียนเป็นผู้กำกับเรียนเป็นอะไรดีจนแบบอยู่ดีๆวันดีคืนดีก็ไปเรียน
อืม
summer ที่อังกฤษ
ครับ
แล้วก็ต้องเดินผ่าน BBC
อืม
ที่นู่นทุกวัน เราก็แบบตอนนั้นตอนแรกเนี่ยซีเลือกภาคเอก major ซีเนี่ยคือ advertising โทฟิล์มค่ะเดินผ่าน
ครับ
BBC ทุกวันก็เลยกลับมาปรึกษาอาจารย์ว่าเฮ้ยเท่อยากเป็นนักข่าวอาจารย์ก็เลยบอกเนี่ยจริงๆศาสตร์สายนิเทศศาสตร์ที่ยากที่สุดคือการเขียนก็เลยแนะนำให้เรียน
อืม
journalism เป็นนักข่าวเกี่ยวกับการเขียนแล้วเขาบอกว่าส่วนใหญ่คนเขียนเก่งจะพูดไม่เก่ง
อ่านะ ครับ ครับ
ก็ให้เรียน minor speech communication คือเรียนพูด
ก็เลยเพิ่มเข้าไปด้วย
ช่วงประมาณปี 4เราก็คิดในใจว่าถ้าคือกะว่าจะเป็นนักข่าวที่บางกอกโพสต์แน่ๆเพราะตอนไปฝึกงานเราชอบมากชอบบางกอกโพสต์มากชอบพี่ๆในนั้นมากอะไรเงี้ยก็คิดว่าจะทำแต่ตอนนั้นบางกอกโพสต์ยังไม่เปิดรับคนเขาจะไม่ค่อยรับแบบนักข่าวหน้าใหม่เท่าไหร่ก่อนจะจบก็เลยคิดในใจ
ครับ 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 อืม ครับ
ว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราจะต้องเป็นคนแบบที่มาทำงานในสายทีวีจริงๆขอให้มีโอกาสได้ทำงานอะไรสักอย่างที่อยู่ในสายทีวีแล้วมัน maintain ไปได้เรื่อยๆก็บังเอิญมีรุ่นพี่คนนึงมาชวนให้ลองไปออดิชั่นของพี่จอห์นนูโว
อืม อืม
วันนั้นแหละเลยได้เจอพี่จอห์นนูโวกับโปรดิวเซอร์ท่านหนึ่งแล้วเขาก็เลยเหมือนเห็นแล้วแบบ ชอบ
ครับ
ที่แบบเราหนึ่งคือเราพูดภาษาอังกฤษพอโอเคพอพูดได้อะไรเงี้ยแล้วสองก็คือเราอินกับเรื่องเทคโนโลยี
อ่า ครับ
คือพอพูดปั๊บแววตามันจะออกว่าคนนี้อินจริงๆหรือไม่อิน
ครับ
มันก็คงเป็นจุดเริ่มต้นตรงนั้นมากกว่าที่ซีได้ทำในสายไอที หลังจากโปรดิวเซอร์คนนี้ออกไปปั๊บ
ครับ
เราเลยต้องมาเขียนสคริปต์เองไงคะ
อืม
คือช่วงที่เขาอยู่เขาก็แบบซีก็ชอบซีก็พยายามไปเรียนรู้อะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเนี่ยวิธีหาข่าวอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยก็เลยค่อยๆเรียนรู้จากเขามาเยอะเหมือนกันพอเขาออกไปปั๊บก็เป็นช่วงจุดเปลี่ยนที่ซีต้องตัดสินใจว่าซีจะทำงานหนักขึ้นแล้วได้เงินเท่าเดิมแล้วยังคงทำอยู่หรือซีจะออกไปหาทำอะไรใหม่ใหม่กว่านี้อะไรเงี้ย
ครับ อืม ครับ
ซีก็ตัดสินใจว่าซีจะ produce เองเขียนสคริปต์เองแล้วก็เป็นพิธีกรเองตอนนั้นก็เลยเริ่มเป็นโปรดิวเซอร์ใช่ค่ะพอเริ่มทำปั๊บก็เลยทำเว็บไซต์ควบไปเลยเพราะว่าซีเสียดายเรื่องที่พูดไปบางทีเคเบิลคนไม่ได้ดู
โดยที่ได้เงินเท่าเดิม เออมันเป็นข้อมูลไงที่หามาแล้วทำมาแล้วอ่ะ
ก็เลยไปอัพบนเว็บกลายเป็นว่ามันไป make believe คนให้คนเชื่อว่าเฮ้ยเราเป็นมากกว่าแค่พิธีกรอ่านสคริปต์มันก็เลยค่อยๆสร้างกลุ่มฐานแฟนคลับขึ้นมาเรื่อยๆ
มันก็เลย ครับ
มีคนที่แบบมาอยู่ในงานแล้วก็มาทดสอบซีเยอะบางทีไม่ได้ถามเราตรงๆแต่เหมือนกับพูดผิดๆพูดออกมาผิดๆอ่ะแล้วก็จะดูปฏิกิริยาของเราอะไรเงี้ยว่าเราจะแก้ไหมเราจะรู้ไหมว่าเรื่องเนี้ยมันผิดซีก็แบบ
สนับสนุนโดย iMobile เพราะเราเข้าใจ บริษัทปตท.จำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
ซีไม่ใช่วิกิพีเดียซีไม่ใช่ Google อ่ะซีไม่มีวันรู้ทุกเรื่อง และซีก็ไม่เคยบอกว่าตัวเองเป็นกูรู แต่ซีชอบเรื่องไอทีมากพอที่ซีจะไปเอาเรื่องยากๆมาทำให้เป็นเรื่องง่ายให้คนฟังที่ไม่รู้เหมือนซีเขารู้ได้
อืม แต่ถ้ามีคนบอกว่าที่ซีในวงการนี้ได้เนี่ยไม่ใช่เพราะว่าข้อมูลข่าวสารที่ซีหามาหรือซีเขียนมาหรอกแต่เป็นเพราะว่าความสวยของเราหรือหน้าตาของเรามากก้ว่าซีคิดว่ายังไงอ่ะ
โอ เคยมีนักข่าวพูดอย่างนี้ซีหลายคนมาก
อืม
อ่ะเขาจะชอบมาถามเราว่าคุณคิดว่าคนดูคุณดูหน้าตาคุณหรือมาดูเรื่องที่คุณพูดถึง
อืม อ๋อคนชอบถามแบบนี้เหรอเออ
ซีก็แบบ จึ๊กนิดนึงนะ
เออ
ก็หยุดคิดนิดนึง คืออ่ะตอนนี้มาถึงตอนนี้เราพิสูจน์ให้คนเห็นแล้วว่าเราแบบไม่ได้มีแค่ภาพลักษณ์ใช่ไหมคือไม่ได้ติดขนตาสวยๆแล้วแบบสวยสวยไปวันๆอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นซีก็จะตอบพี่เขาไปว่าภาพลักษณ์จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้ช่วยให้คนดูซีช่วยให้คนคิดแบบอคติต่างหากว่า
อืม อืม ครับ ครับ
คุณรู้จริงหรือเปล่า
อืม
คนที่เอาเวลาไปแต่งตัวเยอะๆอาจจะไม่น่าจะเป็นคนที่เป็นกูรูได้
อืม
หรืออะไรแบบนี้ซีเป็นผู้หญิงอะคือจะให้ซีแบบตัดผมสั้นให้ make believe คนว่าเราเท่เราทอมเราผู้ชาย
ใส่เสื้อเชิ้ต
แล้วเราพูด IT
เออกางเกงเสื้อขาวกางเกงอ่ะ
เราแบบ ต้อง IT นิดนึงเราแบบดูมีความน่าเชื่อถือมันไม่ใช่สิอะ
เออ
พอแบบเข้าไปสู่วงการเรื่อยๆนะมีคนแบบพูดหลายอย่างมากอ่ะชอบมาพูดว่าถ้าคุณไม่ถ่ายเซ็กซี่นะคุณไม่ดังหรอกเฮ้ยพูดงี้เลยนะช่วงก่อนเข้าวงการมาเนี่ยพอมาทำกับพี่จอนซีปักหมุดไว้หมุดแรกของซีก็คือซีบอกว่าซีจะเป็นผู้หญิงที่อยู่ในสายไอทีที่เป็นที่รู้จัก
อืม อืม ครับ ครับ
ให้ได้และซีจะทำให้ได้เพราะว่าซีจะไม่รับงานอื่นอย่างมีงานภาพยนตร์อะไรที่แบบดูแล้วมันหลุดออกไปจาก career ที่ซีทำ
อืม
ตอนนั้นซีก็ไม่รับถามว่ามีงานที่ซีเสียดายเยอะไหมเยอะมีงานหลายงานที่เงินเยอะ
อืม อืม
มีงานหลายงานที่รู้ว่าถ้าทำแล้วจะมีชื่อเสียงขึ้นมาปุ๊บปั๊บเลยเราก็ยังไม่ได้ทำเพราะเรารู้สึกว่าตรงนี้ฉันอยู่ตรงนี้ซีเชื่อในตัวเองซีเชื่อในอุดมการณ์ตัวเองซีเชื่อว่าจุดยืนมีความสำคัญมากในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ แต่ผมฟังเรื่องราวของซีแล้วอ่ะมันก็ค่อยๆขึ้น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 ไปเรื่อยๆอ่ะคือมันไม่ได้มีจุดหักเหหรือจุดที่แบบทำให้เรารู้สึกท้อหรือ้ว่าแบบมันก็ดีมาตลอดเรียนก็จบเกียรตินิยม
โอ ย ไม่จริงเลย ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นเรื่องของการทำงานแหละมันมีวันที่คนแบบไม่เห็นตัวตนของเราไม่เห็นว่าสิ่งที่เราทำมันเป็นสิ่งสำคัญอย่างมีที่มาที่ไปอย่างเว็บ ceemeagain.com
อืม
ซีอ่ะพอจบออกมาปั๊บซีรู้สึกว่าเราแบบเราเริ่มเก่งละ
ครับ
เราเริ่มผลิตรายการเป็นโปรดิวเซอร์ให้พี่จอนซีวิ่งขอเวลา
อืม
ผลิตรายการ
ครับ
วิ่งแทบทุกช่อง ซึ่งก็ไม่ได้
อืม
แล้วก็โดนปฏิเสธปฏิเสธปฏิเสธไปเรื่อยๆเนี่ย จนแบบเราแบบเฮ้ย ทำไงดีอะไรก็เลยแบบไปเจอเพื่อนคนหนึ่งที่เขาทำเว็บไซต์อยู่
ครับ
แล้วเขาก็เลยบอกว่าเอ้ยงั้นทำรายการออนไลน์ปะล่ะ
อืม
ลองวัดดูเลยว่าจริงๆคนดูไม่ดูซีก็บอกว่า
อืม
โอเค ลองดูแล้วกัน
ซึ่งตอนนั้นเป็นช่วงแรกๆเลยนะยังไม่มีเลยด้วยนะ
ก็เป็นช่วงแรกๆอยากเป็นเจ้าของรายการใช่ไหมถ่ายเองเลยซื้อกล้องมาตัวหนึ่งซื้อไฟไปด้วยนะคะ
ครับ
คิดแล้วจะพูดว่าอะไรก็นั่งบนโต๊ะอยู่บ้าน
เดี๋ยว ใครถ่ายอ่ะ
ถ่ายตัวเองกดถ่ายตึ้งนี่
โอเค
เสร็จแล้วก็แบบพูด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 กดตึ้งปิด หยิบกล้องเลยนะไปอัปโหลดลงคอมพิวเตอร์ก็นั่งตัดต่อตัดต่ออยู่นานแบบตัดต่อแล้วดูแล้วดูอีก รายการแรกที่ซีทำและซีภูมิใจที่สุดคือรายการชื่อ Turn Around
ครับ
อยู่ใน ceemeagain.com
ครับ
เป็นรายการที่ซีว่าเนี่ยดีที่สุดแล้วเท่าที่ซีเคยทำมา
อืม
รายการนี้เล่าถึงจุดเปลี่ยนในชีวิตของคนในแวดวงไอทีพูดว่าคนในสายไอทีอย่างเช่นผู้ก่อตั้ง Google เขาเคยล้มมากี่ครั้ง
อืม
ก่อนที่เขาจะมีเว็บ Google ที่เป็นแบบพันล้านขนาดนี้ค่ะทำให้เราได้เรียนรู้อะไรเยอะว่าโอกาสของคนชีวิตของคนมันมีเวลาของมันซีชอบคำพูดหนึ่งเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยความสำเร็จของคนน่ะมันไม่ใช่จุดหมายของความสำเร็จ
ครับ อืม ครับ
มันอยู่ตรงนี้ต่างหากที่ช่วงเวลาที่เราเดินไปแล้วเราเจอกับเรื่องต่างๆ
อุปสรรคต่าง
เรื่องคนเรื่องงานที่ยากปัญหาต่างๆที่มันคัมอัพขึ้นมา
ๆครับ
มันถึงกลายเป็นสิ่งที่ทำให้แบบเราเหมาะสมกับความสำเร็จนั้นจริงๆซีอยู่สายไอทีนะคะนับมานี่
แล้ว
4-5 ปีแล้วนะคือไม่เร็วเลยอะไม่เร็วเลยกว่าจะไปเป็นที่ยอมรับว่าแบบเอ๊ะอยู่ดีๆมีคำว่าเจ้าหญิงไอทีขึ้นมาหรืออะไรเงี้ยมันไม่ใช่อะไรที่อยู่ดีๆได้มาค่ะ
ครับ ครับ
มันไม่ใช่อยู่ดีๆแบบจะมีเจ้าหญิงไอทีขึ้นมาอย่างนั้นเลยอะไรเงี้ยมันต้องถูกผ่านการทดสอบมาแล้วแบบนับครั้งไม่ถ้วนมีคนที่แบบมาอยู่ในงานแล้วก็มาทดสอบซะเยอะ
ฮะ ครับ นั่นน่ะดิต้อง
ทีเดียว
วิธีการลองของของคนเนี่ยจะมีวิธีไหนบ้างครับ
จะมีทั้งที่แบบว่ามาถามยับถามอะไรเงี้ยเราก็ดูความคิดวิธีคิดเรา
ครับ อืม
เราก็มีทั้งที่เป็นแบบอ่ะบางทีไม่ได้ถามเราตรงๆแต่เหมือนกับพูดผิด
อืม
พูดออกมาผิดๆอ่ะแล้วก็จะดูปฏิกิริยาของเราอะไรเงี้ยว่าเราจะแก้ไหมเราจะรู้ไหมว่าเรื่องนี้มันผิด
แล้วเราทำยังไงอ่ะเราต้องตามน้ำเขาไหมหรือเราต้องทำอะไรอ่ะ
มุมมองคนมันไม่มีใครผิดใครถูกหรอกนะทัศนคติคนก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้ามีใครพูดอะไรผิดๆต่อหน้าสาธารณชนขึ้นมาเราก็ไม่ควรจะไปตัดสินว่าเขาผิดหรือไม่ผิด
เออ ครับ ครับ พักเรื่องราวของเจ้าหญิงแห่งวงการไอทีไว้สักครู่ ตอนนี้มาติดตามอะไรที่น่าสนใจในช่วง iSocial ครับ
ช่วง iSocial.
ปัญหาของเมืองไทยห้องสมุดหนังสือเยอะมากเลยแต่ไม่มีคนใช้ห้องสมุดเลย เราก็มานั่งนึกดูว่าเอ๊ะเราทำยังไงถึงจะชวนคนมาใช้ห้องสมุดทำยังไงทำห้องสมุดให้มีชีวิตได้ นั่นเป็นไอเดียแรกนะว่าเราน่าจะทำอะไรกับห้องสมุด ทางไรเตอร์ได้จัดงานนิทรรศการภาพเขียนระดับครูนะครับที่ล่วงลับไปแล้ว13คนนะครับ ภาพทั้ง13ภาพนี้นะครับก็มีศรีบุรพามนัสจันยงยาขอบไม้เมืองเดิมฮิวเมอริสปออินทรปาลิตกอสุรางคนางมาลัยชูพินิจรงวงสวรรค์วานิจจรุงกิจอนันต์กนกพงษ์สงสมพันธ์และจิตภูมิศักดิ์ครับรายได้จากงานจำนวนหนึ่งเนี่ยนำไปทำค่ายนักเขียนพัฒนาสร้างนักเขียนใหม่ จาก นักเขียนเก่าเหล่านี้ครับ อีกส่วนหนึ่งก็จะนำภาพเขียนที่ประมูลเนี่ยจะมีสำเนามีก๊อปปี้เนี่ยจะนำออกไปติดตามห้องสมุดต่างๆทั่วประเทศตอนนี้ภาพพวกนี้ก็ติดที่ห้องสมุดที่จังหวัดน่านอาทิตย์หน้าผมจะไปติดที่โคราชห้องสมุดโรงเรียนนะครับแล้วก็จะกระจายให้เสร็จภายใน1ปี เพราะฉะนั้นการที่มีภาพนักเขียนที่ล่วงลับไปแล้วไปอยู่ที่ห้องสมุดเนี่ยผมว่า มันเป็นการเชื่อมโยงไม่ให้หนังสือเนี่ยไม่เป็นที่รู้จักเป็นการกระตุ้นเป็นการบ่มเพาะเป็นการสร้าง IDOL สร้าง IDOL ขึ้นมาในจิตวิญญาณของเด็กหลังจากนั้น เขาจะลงลึกไปเรื่อยๆ
แอบรู้มาว่าจริงๆซีเคยผ่านการประกวดมาด้วยใช่ปะ
ซีประกวด2อันก็คือ Miss Thailand World กับนางสาวไทยซีเขียนหนังสือจบมาเล่มหนึ่งทำเป็นเหมือนหนังสือสารคดีเลยแต่ว่าไม่เคยตีพิมพ์
สนับสนุนโดย Google Chrome เว็บคือสิ่งที่คุณสร้างสรรค์ ทอส.ฝ่าวิกฤตน้ำท่วม
ไอทีมันเหมือนซีรีส์ที่ไม่มีวันจบอะ
ครับ
พอเรารู้พื้นฐานมันปั๊บมันจะยืนอยู่บนพื้นฐานนี้แล้วต่อต่อขึ้นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วมันตื่นเต้นดีค่ะมีอะไรใหม่ๆให้เราดูตลอดเวลา
ครับ คือมันไม่จบสัก หนึ่งวันของซีเนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็นคนที่ยุ่งมากนะเพราะเนื่องจากว่าเราต้องดูแลในเรื่องของรายการทีวีเนี่ยมันก็ต้องถ่ายใช่ไหมพิธีกรมันก็ต้องเก็บเทปไว้
เยอะ ค่ะ
หรืออย่างบล็อกก็ต้องเข้ามาพูดวันหนึ่งเราทำอะไรบ้างตื่นมาซีทำอะไรก่อน
คือ โหตื่นมานี่หยิบมือถือก่อนเลยค่ะ
เหรอ
หยิบมือถือขึ้นมาดู
ยังไม่ต้องแปรงฟันก็หยิบมาเลยเหรอ
หยิบมือถือก่อนเลยแล้วก็จะหยิบมาดูว่าแบบมีอีเมลอะไรใหม่บ้างมีอะไรที่เราต้องทำบ้างในวันนี้พอเคลียร์พวกนี้เสร็จปั๊บซีจะลุกจากเตียงขึ้นมาก็อาบน้ำอาบท่าแต่งตัวออกไปทำงานในระหว่างการเดินทางอาจจะมีแบบดู iPad บ้างก็จะมีแบบมีเรื่องที่ต้องเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีอยู่ตลอดเวลาอะไรบางทีนะอย่างเวลาเดินทางจะเห็นชัดเลยว่าแบบซีแบบ
ครับ
addict คือแบบติดมันมากเกินอ่ะเหมือนคนติดอะไรสักอย่าง
เวลาเดินทางไปต่างประเทศหรือต่างจังหวัดแบบนี้เหรอฮะเป็นยังไงอ่ะ
ต่างประเทศจะเห็นชัดค่ะเพราะว่าเวลาซีโหลดกระเป๋าขึ้นเครื่องปั๊บซีจะมีกระเป๋าใบหนึ่งที่ซีต้องลากใบหนึ่ง
มีอะไรบ้างอ่ะ
ไอทีทั้งกระเป๋าอะค่ะมีกล้องวิดีโอ3ตัวตัวเล็กตัวกลางแล้วก็ตัวใหญ่แท็บเล็ตก็ต้องมีอีกหลายเครื่องอีกมีเอา iPad ไปอีกใช่ไหมคะ
ครับ
เอา iPad ไปเอา Samsung Galaxy Tab ไปด้วยคือมันมากมายมันมากมายจริงๆจนแบบพี่ก็บอกว่าเลือกสักตัว
คุยกับซีเนี่ยมีแต่เรื่องไอทีมีเรื่องของไฮเทคเรื่องความสวยความงามเราไม่ค่อยได้พูดถึงเลยแต่เขาแอบรู้มาว่าจริงๆซีเคยผ่านการประกวดมาด้วยใช่ปะ
<laughs> เป็นเรื่องที่ซีไม่ค่อยพูดถึงเลยอะคือซีเป็นคนชอบทำอะไรหลากหลายซีรู้สึกว่ามันเป็นกำไรชีวิตถ้าชีวิตหนึ่งเนี่ยเรามีโอกาสได้เรียนรู้อะไรที่หลากหลายมันคงเป็นเรื่องที่ดีๆที่เราสามารถทำได้หลายๆอย่างอะไรเงี้ยตัวซีเป็นคนไม่ชอบการประกวดพูดตรงๆแบบ
ครับ อืม แล้วตอนนั้นไปประกวดได้ยังไงอ่ะ
คืออย่างคุณแม่เลยอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเฮ้ยน่าจะลองไปประกวดดูอะไรเงี้ยเขาก็เลยส่งใบสมัครให้เลยค่ะ
ครับ อืมนะฮะ ครับ
คือแบบบังคับเลยซีประกวด2อันก็คือ Miss Thailand World
ครับ
กับนางสาวไทยพอประกวด Miss Thailand World
โอ้ โหนี่มันเป็นสองเวทีที่ใหญ่ที่สุดในประเทศนี้แล้วนะเนี่ย
เรารู้สึกมันเป็นอีกสังคมหนึ่งที่แบบโอ้ยเจ๋งอ่ะคือว่าเราเห็นวิธีคิดของคนหลายๆคนมันมีลึกตื้นหนาบางมีความน่าสนใจมันไม่ใช่แค่เวทีการประกวดอ่ะ
ครับ
จนทำให้ซีรู้สึกว่าเฮ้ย เวทีนี้เป็นอย่างนี้ซีเขียนหนังสือจบมาเล่มหนึ่งเขียนหนังสือเลยนะ
เกี่ยวกับเรื่องนี้เหรอ
ทำเป็นเหมือนหนังสือสารคดีเลย
โอ้โห
ใช้ชื่อว่าหลังเวที
เหรอ
หลังเวทีแต่ว่าไม่เคยตีพิมพ์คือยังเก็บไว้มันเหมือนไดอารี่ส่วนตัวของซีค่ะเสร็จปั๊บตอนนู้นมีเวทีนางสาวไทยซีก็เป็นคนตัดสินใจเองเลยว่าซีจะไปประกวดเวทีนี้ซีอยากรู้ซีอยากจบหนังสือเล่มนี้ซีอยากรู้ว่าอีกเวทีนึงจะเหมือนกันหรือเปล่า
อ่า ทำอะไรมาเยอะแยะมากมายยังมีอะไรอีกบ้างที่เรายังไม่ได้ทำและยังอยากจะทำอยู่ครับ
เยอะนะคะสุดท้ายแล้วจริงๆซีอยากผลิตเทคโนโลยีอะไรบางอย่างที่มีผลกับความรู้สึกของคนอะไรเงี้ยซีอยากเป็น
ครับ
inventor ประกาศกร้าวไหมคือเหมือนตอนนี้นักข่าวอะอาชีพมันเหมือนกับเราสร้างสังคมเราเป็นเหมือนกับ
อืมอ่า network ของเรา
watchdog ก็คือเหมือนกับเป็นสุนัขคอยเห่าเตือนอะว่าเรื่องนู้นไม่ดีอย่าไปทำ
อันนี้เราจะมาแล้วนะอ่า
เรื่องนี้ไม่ดีอันนี้กำลังจะมาหน้าที่ของสื่อเป็นนักข่าวมันทำได้แค่นั้นแต่ถามว่าเราสร้างสิ่งใหม่ๆไหม
ครับ อืม
ก็ยังไม่ได้สร้างนะ
แล้วประดิษฐ์ของเราเลยอยากจะประดิษฐ์อะไรฮะ
ไม่กล้าบอกตอนนี้เดี๋ยวกลัวไม่สำเร็จ
อ้าวมันคิดมาแล้วด้วยเหรอแสดงว่า
มีเขียน ขึ้นมาหลายตัว
เอามีไม่ตัวเดียวด้วยเหรอ
วาดเลยนะ วาดเลยนะ มีเขียนขึ้นมาหลายตัวแล้วก็แบบเริ่มคุยกับทาง researcher ที่เป็นแบบนักวิจัยในประเทศไทยหลายคนว่าแบบทำได้ไหมจริงในเชิงเทคนิคมันทำได้ไหมอะไรเงี้ยอยากเห็นคนใช้เทคโนโลยีเราอะซีพูดกับน้องๆแบบเรื่อยๆนะว่า
ครับ
คุณไม่ต้องมาอวดซีว่าคุณมีเทคโนโลยีอะไร มีแล้วนะเทคโนโลยีนี้อะไรเงี้ยซีก็ไม่เคยอวดแบบเฮ้มาซื้อกันเถอะเทคโนโลยีนี้ไม่เคยทำแบบนั้นซีจะภูมิใจและจะยกขึ้นมาอวดก็ต่อเมื่อนี่คือเทคโนโลยีที่เราสร้างเอง
ซีครับแล้วซีคิดว่าจุดต่างของเราเนี่ยจริงๆมันคืออะไรครับในฐานะของพิธีกรไอที
คนเรามักไม่รู้ตัวเอง
ครับ
จนกว่าคนอื่นจะมาบอกว่าเราเป็นยังไงเคยมีพี่นักข่าวคนหนึ่งเขาพูดว่าเวลาพูดเรื่องอะไรของซีก็ตามซีจะไม่ตาเบิกโตขนาดที่แบบมี
เออจริง
emotional แบบตื่นเต้นหรือเล่าเรื่องได้แบบ into it ขนาดเนี้ย
ครับ
ถ้ามันไม่ใช่เรื่อง IT พอมันเป็นเรื่อง IT แบบแค่ซีจะพูดถึงนวัตกรรมสีหน้าแววตาของซีมันจะเปลี่ยนไปซีก็เลยถามว่าการเล่าเรื่อง IT ในแบบของซีคืออะไร คงจะเป็นการเล่าเรื่องแบบของซีที่แบบเล่าด้วยหัวใจอะค่ะ เล่าด้วยหัวใจที่ตื่นเต้นกับมันมากจริงเรารู้สึกแบบ มันชอบมากมันแบบอินมากอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้รายการ The IDOL นะครับแล้วท็อปต้องขอบคุณมากเลยนะครับกับเรื่องราวของซีน่าสนใจมากๆแล้วก็มันมากๆเลยครับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ คนที่จะเป็นไอดอลได้ดีที่สุดคือตัวเราเอง อยากให้น้องๆทุกคนที่แบบหาไอดอลของตัวเองอะสุดท้ายแล้วไอดอลของคุณจะต้องเป็นตัวคุณเองจะต้องเป็นสิ่งที่เป็นคุณที่สุดและซีเชื่อว่ามันจะประสบความสำเร็จ
เธอคนนี้เป็นทั้งพิธีกรรายการทีวีและยังทำรายการทางเว็บไซต์นอกจากนี้เป็นบล็อกเกอร์เธอคนนี้อัปเดตข้อมูลข่าวสารเกี่ยวไอทีตลอดเวลาและนี่นะครับเป็นการพิสูจน์ว่าเธอไม่ได้มีดีเพียงแค่หน้าตาอย่างเดียวและวันนี้ก็หมดเวลาผมแล้วกับรายการ The IDOL คนบันดาลใจกลับมาเจอผมได้ใหม่สัปดาห์หน้าทาง Modern Night TV 5 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับทุกวันอังคารคืนนี้ราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ
เวลาว่างของพี่ก็คือว่าอยู่กับลูกๆหมาของพี่เลี้ยงมาก็ตอนนี้ก็มีหลายพันเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆก่อนไม่เคยชอบแล้วลองโอ้พอเลี้ยงมันรักทุกพันเลยมันก็ไม่เหงาอ่ะก็เลี้ยงมามันก็มีความสุข